อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอวเมสุตังเอกังสมายังภะคะวะราชกะเหวิอาราติกิจากุเตม ปะปะเตเตนะโกปนะสมเยนะอายัสสมาอานันโตอาปติโกโหติทุกิโตม ภาลาคิลาโนอัตตโกภะคะวะเยนะยัสสมาอานันโตเตนุปสังกามิ อุปสังกามิตัวปัญญาเตอัสเนนิสินิสัจจโกภะคะวะยัสสมันตังเอ็น ตาตาโวจากัญจิอนันตังคามานิยังกันจิยาปานิยังอากันจิตุกาเวทนาปฏิกามัน ติโนอภิกามันติอภิกาโมสานังปัญญายาติโนอภิกาโมตินะเมปันเตม ขามานิยังนะยาปานิยังปาลาอเนตุกาเวทนาอภิกามันติโนปฏิกามัน ติอภิกาโมสานังปัญญายาติโนปฏิกาโมติอนันตาอาอิมังสาลัม การิวิจาสุตังโอกันนันตัสสะอิเตอนันตาอิมังสาลาการิวิจาสุตังวาเจม ตะกังวาเปตัสสะอิเตอนันตาสาลาการิวิจาสุตังภาวิสติสัพยังวะโลม มหังโสวาโสปะหิยิสติจตุปาริสานังภิกขุนังภิกขุนีนังอุปา สกะอุปาสิกานันจะมหิเตอัตถายะหิตายะสุขายะจะงิอนันตสัมมา สัมพุทเทหิเทสิตังวิปัสสิอนันตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมังสาลาการิวิจาม สุตังภาสิตังสิเกสาปิอนันตาสัมมาสัมพุทธัสสะอิมังสาลากาธิวิจาม สุตังมยาปิอนันตาสัตตาเมอนันตาเอตาระหิสัมมาสัมพุทเทนะอิมังสาลัง การิวิจาสุตังภาสิตังสะโกเทวนามินโตอิมังสาลากาลิวิจาสุตังภาสิตัง อโหสิอุทุลาสัตุลาตันทุลามาทุลาปุปาลาโลกิลากาลาลาติโยม โกจิอนันตนามาโตวะโคตาโตวะปัตตาโตวะอาคาตาโตวะอุคานิสติวะทาริม สติวาจิสตินะโจเรนะโสกาลังกาลิสตินะอุทาเกนะโสกาลัง กาลิสตินะปิสาเจนะโสกาลังกาลิสติอัญญตละกัมมวิปาเกนะจราม ติตัสสะทุตาจิตโตอุตตาลังนาลาปิสติโยจนะปฏิกานิ ระติงวาทิวังวาระกังกาตังภาวิสติสัพเพสังภาลานังสัพเพสังอุปาม สิกานังสัพเพสังอุปาสิกานังหัตตาสันตาสังรักังกาตังภาวิสตินะปาตาสัน ตาสังรากังกาตังภาวิสตินาจาคุสันตาสังรากังกาตังภาวิสตินาจิวัง สันตาสังรากังกาตังภาวิสตินากายะสันตาสังรากังกาตังภาวิสตินะมโนม สันตาสังรากังกาตังภาวิสตินะภวังคสันตาสังรากังกาตังภาวิสติอัตตาอุตตรัง นาลาภิสติยะโกวายะกีวายะกาโปตาโกวายะกาโปติกาวายะกะมะอามาโตม วายะกะมะอามาติวายะกะปาริสัจโจวายะกะปาริจติวายะกะปัจจโรม วายะกะปัจจริวะกันตาโภวะกันทปีวะกันตาปะโปตะโกวะกันตาปะโปติกาวะกันตาปะ มหามาโตวะกันตาปะมหามาติวะกุมพันนากันตาปะปะริสัจโจม วากันทปะปริสัจจิวากันทปะปัจจโรวากันทปะปัจจริวากุมพันโทม วากุมพันติวากุมพันธาโปตะโกวากุมพันธาโปติกาวานาโควานาคีวานาคาโปตะโกม วานาคาโปติกาวานาคามหามาโตวานาคามหามาติวานาคาปริสัจโจ วานาคาปริสัจจิวานาคาปัจจโรวานาคาปัจจริวามหาลโกม วามหาลคีวาปาลาตาโกวาปาลาติกาวาม ปดุตาจิตโตภิกขุนังบาภิกขุนีนังวาอุปาสิกานังบาอุปาสิกานังวากุติยรกาม ยะอวิหิงสายาวาสุวิหารายติตตาอุตตาลังนาลาภิสติอิตะมะโวจะภะคะวัง อายาสามันโตอนันโตภะคะวะโตภาสิตังอภินันตุญญาติวุตตาหิจายัสสมัง อนันโตตัมมะอาภาทาตตาปะอิโนจายัสสมะโตโสอาภาติโกโหติเอวัม มะสริโรนิตุโกนิโรปัตตโวนิรันตรายโยปะหุลาโภปะหุยาโสม ปะหุโภโกปะหุปัญโยภวัตุอาสปตติสาลากาลิวิจาม สุตังนิติตังกิยาอันเก่าแก่ไขยังสาลากาลิวิจาสูตรอันมาในทิปมนก็บังคม สมเด็จเสร็จแล้วตอนนี้ก่อนเลย